สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุด และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย ดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิป เพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ มาเริ่มฟังกันได้เลยค่ะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาด้านการงานการเงินความรักสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงกันบ้าง ที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีเรื่องอะไรบ้างที่ตัวท่านนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ โชคลาภมีไหมแต่ว่าก่อนอื่นเรามาเริ่มฟังที่การงานก่อนนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎท่านมีดวงจะได้รับข่าวดี ที่ท่านรอคอย ไม่ว่าท่านจะรอคอยข่าวอะไรอยู่ก็ตามนะคะ บางท่านรอค่ะรอคอยข่าวเกี่ยวกับงาน หรือว่าเกี่ยวกับโปรเจกต์ หรือรอคอยคำตอบจากบริษัท รอคอยคำตอบจากลูกค้า ท่านจะมีความคืบหน้า ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยละ ไม่ต้องมานั่งลุ้น ไม่ต้องมานั่งรอละ จะได้ทำหรือไม่ได้ทำก็ในช่วงระยะเวลานี้ล่ะ จะอยู่ในช่วงนี้เลยค่ะ ปัญหาต่างๆนานาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีทางแก้ มีทางออกปัญหาที่หนักๆจะเบาบางลง และปัญหาบางปัญหาก็จะจบลง ปัญหาบางอย่างจะไม่หนักอึ้ง ท่านไม่ต้องมานั่งแบกรับภาระที่แสนจะหนักเช่นที่ผ่านมา ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่าน เรื่องของงานนี้ล่ะค่ะ งานของท่านนั้นจะยุ่งขึ้น เยอะขึ้น เหนื่อยขึ้น คนเดียวทำงานหลายหน้า รับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ได้ทำงานแทนคนอื่น จะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ ท่านมีดวงจะได้ทำงานแทนคนอื่น อาจจะเป็นเจ้าของงานลาออกหรือว่าเจ้าของงานป่วยไข้ไม่สบายนะคะ และจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านในช่วงระยะเวลานี้ จะมีคนนำงานพิเศษมาให้ท่านทำ จะเป็นคนที่ท่านรู้จักนั่นแหละเขาจะช่วยเหลือท่าน ใครที่มีความสามารถหลากหลายอย่างในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมีดวงจะได้ทำงานพิเศษค่ะขึ้นอยู่กับว่าท่านนั้นจะมีเวลาว่างหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะว่างานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เยอะมาก ท่านจะว่าง ท่านจะทำหรือไม่ทำ หรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนั้นอาจจะคิดว่าค่าแรงนั้น มันไม่คุ้มค่าเหนื่อยนั่นเองนะคะ จะอย่างไรก็ตามช่วงระยะเวลานี้ งานอะไรก็ช่างค่ะ ถ้ามีเข้ามานะคะ หากงานนั้นไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง อยากให้ท่านรับทำเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าจะด้วยอะไรนั้นเดี๋ยวจะบอกท่านในเวลาต่อมานะคะ เหตุใดจึงอยากจะให้ท่านนั้น อะไรที่เป็นเงินให้ท่านรับทำเอาไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎท่านจะมีความรู้สึกว่าการทำงานของท่านนั้นไม่ค่อยจะสบายใจในสำหรับบางงานนะคะ บางงานทำไปอึดอัดใจไป ท่านจะทำอย่างนี้เขาจะทำอย่างนั้น งานบางงานไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องจำใจทำ ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ และช่วงนี้ค่ะท่านจะได้แก้ไขงานที่ทำเสร็จไปแล้ว ที่สำคัญงานที่ทำเสร็จไปแล้วนี่นะคะ เป็นงานที่คนอื่นทำผิดพลาด แต่ท่านจะเป็นคนแก้ไข และจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในช่วงระยะเวลานี้ เป็นคนที่ท่านคุ้นชินนะคะ หากไม่ใช่ขอให้ท่านช่วยเหลือเรื่องแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดเขาไม่สามารถแก้ไขได้ ก็จะมาความ จะมาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงระยะเวลานี้ หรือว่าบางท่านอาจจะมาในลักษณะเขามีความทุกข์ในใจ เขาจะมาปรับทุกข์หรือว่ามาขอคำปรึกษานู่นนี่นั่น เรื่องที่ตัวท่านมีความรู้มีความสามารถมากกว่าเขาเรียกได้ว่าท่านนั้นมีความชำนาญมากกว่าเขา เขาอยากจะมาขอคำแนะนำก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้คนรอบข้างค่ะ มักจะนำพาเรื่องราวมาให้ท่านนั้นได้วิตกกังวลใจ หรือว่าคนจะทำให้ท่านหงุดหงิดหัวร้อนหัวเสีย เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ หลายครั้งงานมีปัญหาเกิดจากคนรอบข้าง ช่วงนี้งานของท่านทั้งยุ่ง เยอะเหนื่อยกับงานประจำ บางท่านก็งานพิเศษที่เข้ามากลายเป็นงานหินงานยาก หรือว่าเป็นงานที่แก้ไขส่งผลให้ท่านนั้นเหนื่อยพอสมควรนะคะ และคนยังคอยทำให้ท่านนั้นไม่สบายอกไม่สบายใจ คนจะมาก่อกวนทำให้ท่านไม่ค่อยจะมีสมาธิในการทำงานสักเท่าไหร่ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านโฟกัสเป็นเรื่องๆ อะไรที่ยังไม่ถึงเวลาก็อย่าไปคิด งานบางงานต้องหยุดเอาไว้ก่อน เพื่อหันมาทำงานชิ้นใหม่ที่ด่วนกว่าก็มีในช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานทำอยู่ดีๆต้องหยุดอ่ะ มีงานแทรกงานเร่งเข้ามาทำก่อน เพราะว่างานชิ้นนั้นสำคัญกว่านั่นเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ใครที่ทำงาน ใครที่มีหุ้นส่วน ช่วงระยะเวลานี้หุ้นส่วนจะทำให้ท่านนั้นอึดอัดลำบากใจ หุ้นส่วนจะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะน่ารักนะคะ ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้อย่าใจร้อนวู่วาม หากมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดรำคาญใจ ขอให้ท่านมีสติ อย่าปากไวใจร้อน เพราะว่านิสัยของชาวราศีกรกฎนะคะ ท่านจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่ถูกต้อง คิดยังไงพูดอย่างนั้น ที่สำคัญค่ะปากกับใจตรงกัน โอ้โห พูดออกมาทีนี่วงแตกเลยนะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้พยายามคิดให้เยอะๆก่อนที่จะพูดหรือก่อนที่จะตักเตือนใคร เพราะว่าท่านจะเดือดร้อน เพราะคำพูดที่ตรงเกินไป ท่านจะมีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะ ก็ท่านหวังดีแหละที่พูดออกมาที่เตือนน่ะ แต่คนฟังเขาไม่รับฟังเขาไม่อยากให้ท่านหวังดีกับเขาในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีราศีกรกฎให้ท่านสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ ช่วงนี้ ทุกอย่างจะเป็นท่านหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานแทรกงานเร่งงานด่วนงานมีปัญหา คนไม่พอคนขาด ท่านจะได้ทำแทนเขาทั้งนั้น และที่สำคัญช่วงระยะเวลานี้ เรื่องราวภายในครอบครัวนี้ปัญหาก็เยอะไม่แพ้เรื่องงานเลยนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้แนะนำชาวราศีกรกฎให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง อย่ามุ่งมั่นตั้งใจมากจนเกินไปในบางช่วง ถ้าไม่ไหวก็ให้หยุดทำนะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ค่อยจะออก ก็ให้หาเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ นั่งใต้ต้นน้ำมองท้องฟ้า รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อย รับประทานอาหารที่ท่านชอบ แล้วท่านจะมีพลังบวกกลับมานะคะ อยู่ใกล้ๆลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านก็ได้ค่ะ สมองจะได้คิดอะไรได้ไวขึ้น ช่วงนี้งานที่เคยราบรื่นบางงาน ก็มีปัญหานะคะ ทางทางที่เป็นงานที่ท่านทำเป็นประจำ ฉะนั้นช่วงนี้เตรียมตัวหาทางแก้หาทางออกเอาไว้บ้าง หากมีเสียงดังแทรกเข้ามาบ้างกราบขออภัยนะคะ และใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารหรือว่ากำลังจะเอกกำลังจะเซ็นเอกสารใดๆก็ตาม ขอให้ท่านอ่านให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยเซ็นนะคะ ให้ท่านรอบคอบมากๆ เกี่ยวกับเอกสาร จะทำอะไรก็จะต้องมีแผนสองแผนสามสำรองเอาไว้บ้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และช่วงนี้ท่านจะได้ติดต่อพูดคุยกับผู้คนเยอะขึ้น มีเหตุให้ต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะค่ะ และขอเตือนนะคะ งานไหนที่สำคัญ รีบทำให้เสร็จ รีบเคลียร์ให้ไว รีบทำให้จบก่อนกำหนดเวลาจะดีต่อท่านมากๆ การเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ภาระค่าใช้จ่ายของท่านนั้นจะเพิ่มขึ้น และจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเข้ามาเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นไม่ได้จ่ายเป็นประจำ ไม่ใช่รายจ่ายประจำนะคะ จะมีเหตุให้ท่าน ให้ท่านนั้นต้องเสียเงินไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียเป็นประจำ ช่วงนี้จะมีเหตุให้ท่านได้เสียเงินโดยที่ท่านคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะ และท่านจะได้ช่วยเหลือคนที่ท่านรู้จักและสนิทสนม เขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง และตัวท่านเองจะได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครบางคนภายในบ้านของท่าน เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ ขอให้ท่านช่วยเหลือคนอื่นอย่างมีสติ อย่าช่วยเพราะสงสารนะคะ จงช่วยเพราะเขาเป็นคนดี คอยช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านลำบากนั่นเองค่ะ หากอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้หากเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ถ้าท่านไม่ไหวก็ปฏิเสธไปเลยก็ได้นะคะ ช่วยเท่าที่ท่านช่วยได้ เพราะว่าตัวท่านเองเรื่องเงินเงินทองทองนั้น ช่วงนี้การเงินเป็นเงินหมุนและหมุนเยอะมาก ภาระค่าใช้จ่ายภายในบ้านของท่านจะเพิ่มมากขึ้น หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะ หรือท่านจะนำเงินไปลงทุนต่างๆนานา ขอให้ท่านนั้นบริหารจัดการให้ดีๆ ในช่วงระยะเวลานี้ จะใช้จ่ายขอให้มีสติอยู่คิดสักนิด สิ่งของที่ท่านจะเอฟมาจะซื้อมา เป็นสิ่งของที่จำเป็นที่ท่าน ต้องใช้แบบด่วนๆหรือไม่รอได้ไหมนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ตัวท่านนั้นก็มีดวงที่จะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้ มันจะได้ซื้อสิ่งของบางอย่างที่จำเป็นจะต้องซื้อนะคะ อาจจะมีข้าวของภายในบ้านแตกหักพังเสียหาย หรือว่าของใช้ส่วนตัวของท่านพังหรือสูญหายนะคะ ท่านมีดวงจะได้ซื้อ ข้อดีของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็คือว่า ท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องการเงิน หรือว่าจะมีโชคในช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางท่านโชคลาภจะมาในลักษณะของข่าวดีเรื่องงาน หรือมีคนช่วยเหลือ แก้ไขกับปัญหาได้ และจะได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายจะเข้ามาเยอะมาก แต่ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้ค่ะ วันใดที่ท่านคิดว่าการเงินท่านจะแย่ ท่านจะไม่แย่ จะเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับท่าน และช่วงระยะเวลานี้ปากมีเสน่ห์ หากท่านตั้งใจจะพูดคุยเรื่องอะไร ขอให้ท่านเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์และเนื้อหอมมาก อยากจะจีบใครหรือสนใจใคร เขาจะเปิดทางให้ และช่วงนี้หากมีคนเข้ามานะคะ ท่านจะต้องเช็คดูให้ดีๆนะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่โสดไม่จริงและเขาจะเข้ามาหลอกลวง หวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวท่าน เช็คดูให้ดีๆ ระวังจะตกเป็นมือที่สามโดยที่ท่านไม่รู้ตัว และอย่าไว้ใจเขามาก ให้ค่อยๆคุย ค่อยๆคบหาดูใจกันไปนะคะ มาที่คนมีคู่มีครอบครัวกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองรู้สึกว่าโอ้โหจะหัวร้อนง่ายมากนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงอย่าประทะคารมค่ะ หากมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็ขอให้ถอนออกมาก่อน อย่าพยายามที่จะเอาชนะกันนะคะหรือเรื่องบางเรื่องยอมยอมกันได้ก็ยอมกันไปก่อน ช่วงนี้โดยรวมท่านและคู่มีความสุขดีนะ แต่จะมีเรื่องทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ บ่อยมาก เป็นกำลังใจให้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านนั้นรักกันไว้เป็นกำลังใจให้กันและกันจะดีกว่า อะไรที่จะทำให้งอนๆกันก็หลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ดีหรอกค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้นะคะ ท่านป่วยไข้ไม่สบายได้ง่าย พยายามพักผ่อนให้เยอะๆ และระวังอาการปวดหัวปวดไมเกรน ปวดคอบ่าไหล่ เป็นหวัดติดเชื้อได้ง่าย อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นจากความเครียด พักผ่อนน้อย ทำงานหนัก ขอให้ท่านดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ร่างกายเริ่มที่จะพัง เริ่มที่จะอ่อนแอแล้วนะ ในช่วงระยะเวลานี้ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีกรกฎ ให้ทุกท่านนั้นเฮงเฮงรวยๆนะคะ อย่าได้มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามากล้ำกลาย กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านนั้นเฮงเฮงรวยๆและปังๆ สวัสดีค่ะ